ด้วยนะครับวันนี้ช่องฮันวัฒน์ Channel วันนี้นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Pet Simulator X กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาดูอัปเดตในครั้งนี้นะครับ เห็นบอกว่าเป็นอัปเดตนะครับ Free to play ที่ทุกคนที่สายฟรีชอบมากนะครับ มาดูกันว่าแค่ไหนกันเชียวนะครับ อัปเดตว่าเมื่อวานนี้นะตอน5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มไปเลย ผมก็เล่นสักพักนึงแล้ว ซึ่ง เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันเลยว่าสายฟรีชอบจริงหรือเปล่า อีเวนต์อีสเตอร์ยังอยู่นะครับ อีเวนต์อีสเตอร์ยังอยู่เพิ่มเติมคือมีสัญลักษณ์เพิ่มนะ เดี๋ยวผม warp ไปเลยแล้วกัน ผม warp มาแล้ว ก็จะมีตัวใหญ่มาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ Huge Easter Yeti นะครับ น่าจะใช่ ก็เป็นตัวที่หายากผมยังเปิดไม่ได้ ตัวนี้มันเปิดยากมากขนาดตัวนี้ยังเปิดยากเลย Easter Angelus เนี่ยไอตัว Secret เนี่ยมันยังเปิดยากเลย ผมเอาไปทำแล้ว ผมเอาไปทำ Dark Matter แล้วตัวหนึ่งนี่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 ครับ นี่นี่อีก7 วันนะครับ ผมเอาไปทำ Dark Matter แล้วนะครับ ตัวหนึ่งผมไปทำ Dark Matter แล้วตัวหนึ่งนะ มาดูกันว่าพลังจะเท่าไหร่นะครับเหลืออีก7 วันเนาะอีก1 สัปดาห์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอัปเดตหน้านะครับ ว่าจะพลังเท่าไหร่อีสเตอร์น่าจะไปแล้วอัปเดตหน้า อัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับ อัปเดตเรื่องอีสเตอร์นะครับ อัปเดตไม่ใช่อัปเดตเรื่องอีสเตอร์ อัปเดตเรื่องโซนใหม่นะครับ เป็นโซนที่ชื่อว่า Diamond Mine นะครับเหมืองขุด diamond นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ ก็มี skill นะครับ เดี๋ยวให้เข้าเรื่องเลยนะครับ มี skill เดี๋ยวค่อยเข้าไปตรง Diamond Mine นะครับ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไป เดี๋ยวเราไปดู skill ก่อนที่ Enchant นะครับ Enchant Forest <coughs> มา เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะ <coughs> ก็จะมี <coughs> skill นะครับ skill มาเพิ่มมาใหม่นะก็คือDiamond Bag Master นะครับ ก็นั่นแหละตามชื่อมาเลยนะครับ ก็เก็บกระเป๋าคือมันจะมีมันอัปเดตมาก็คือมันจะมี loot bag ของ diamond นะท่านผู้ชม มันจะมี loot bag ของ diamond เข้ามา ซึ่งไม่สามารถใช้ magnet เก็บได้ที่เป็น game pass Diamond Bag Master นะครับ เราก็มันจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ การ drop ของloot bag ของ diamond มากขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เลย Multi Magnet นะครับ Map นะ ไม่ใช่ Mac Magnet นะครับ ก็ ช่วยการคูณตังนะครับ คูณตังมากขึ้นทุกอันเลยนะ นี่ แต่ว่าผมว่าไอ้พวก skill ปกติยังดีกว่านะครับ แต่นี่มันเป็นการคูณเฉยๆ แล้วก็ Diamond Back Luck นะครับ มาอันเนี้ย อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือ Diamond Back Master อันนี้คือเพิ่ม Diamond นะครับ สูงสุด อันนี้คือ ใช่ไหม ตัวอธิบายถูกปะเนี่ย อันนี้คือ Diamond Back Luck อันนี้โอกาส อ๋อผมเข้าใจผิด อันนี้คือเพิ่ม ใช่ปะอ๋อ มีโอกาสจะ drop อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร แต่ที่รู้อันนี้คือเพิ่มโอกาสที่จะ drop luck นะครับ ไอ้ Black Luck reskill ได้นะครับ reskill ได้ มีแค่นี้แหละ ใช่ไหม ใช่ มีแค่นี้เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ reskill นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนใหม่กันเลยนะครับ มา โซนใหม่ก็จะอยู่ใกล้ๆ Rank Rivas นะครับ อยู่ opposite daycare opposite แปลว่าตรงข้ามนะครับ ตรงข้าม daycare โอเคป่ะ Diamond Mine ก็จะมี 3 โซนหลักๆเลยนะครับ มีแบงค์ด้วย มีโซนนะครับ Paradise Cave นะครับ แล้วก็ Cyber Cavern ใช่ปะ Cavern ผมจำอันนี้ผมอ่านถูกอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยแล้วกัน แล้วก็ Mythic Mine นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป Paradise Cave กันก่อนเลยนะครับ Paradise Cave ก็จะเป็นประมาณนี้นะ บอกว่าสายฟรีชอบใช่ไหม แต่ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวผมลองขุดดูนะครับ ติ๊กหนึ่งได้เท่าไหร่ อันนี้มีคูณอ่ะ คูณ3โอ้โห เอาไปได้น้อยจังอ่ะ นี่ก็จะเป็นถุง diamond นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทำไมได้น้อยจังอ่ะ ได้น้อยมากเลย เขาปรับแล้วนะที่จริงอ่ะมันได้น้อยกว่านี้ เขาปรับให้มันได้เยอะขึ้นแล้ว ต่อไปนะครับ Cyber Cavern แต่ผมจะ lag เปล่าวะ ผมเข้าไปในนั้นผม lag ทุกทีเลย ผมปรับกราฟิกหนึ่งก่อนเข้าไปแล้วกัน ไม่งั้น lag ใช่ lag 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 ก็ว่าง่ายนะครับ มีกล่องตรงกลางนะครับ มีกล่องใหญ่ๆตรงกลางนะครับ แล้วก็มีพื้นที่รอบ เอ้ยแต่ก็สวยนะแต่ lag อ่ะ ผม lag มาก คูณ5 diamond ได้ diamond โอ้ย lag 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 ได้ diamond 30K นะครับ ใช้ได้ ผมออกก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเขาผมไม่ไหว ผมไม่ไหว ตรงนี้ผมไม่ไหว ต่อไปนะครับ Mystic Mine อันนี้มีเงื่อนไขนะครับ ทุกส่วนมีเงื่อนไขนะครับไอส่วน Paradise Cave เนี่ยต้องใช้100,000นะครับ ตรงนี้ต้องใช้10ล้านนะครับ Cyber Cavern นะครับ แล้วก็ Mystic Mine นะครับ มีเงื่อนไขก็คือ คุณนะครับต้องเล่น Pet Simulator นะครับ ต้องมีอายุ Pet Simulator นะครับ มากกว่า 30 วันนะครับ หรือ 30 วันก็ได้เนาะ แล้วก็ต้องเสียตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งนะ ซึ่งผมเสียไปแล้วนะครับ ก็คือ Huge Golden Huge Hellrock นะครับ ตัวหนึ่ง ผมไม่น่าเสียเลย เพราะมันเป็นตัว golden ด้วยแหละ แล้วมัน skill ดีมาก skill Strength V โอ้โห นะครับ แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็เพื่อคอนเทนต์เนาะเพื่อคอนเทนต์หิวคอนเทนต์เกิน ก็นะครับด้านในนี้ก็จะมีกล่องใหญ่นะครับ damage นะครับ ก็ SX นะครับ เป็น SX เลย ซึ่ง พังยากอยู่นะ ตรงนี้ นะครับ70กว่า SX เดี๋ยวมาดูนะครับ diamond tick หนึ่ง30,000 tick 30,000โอ้โห ฟาร์มยากจริงนะ อันนี้คือคูณ 3คูณ5นะครับ เดี๋ยวผมขุดกล่องปกติก็ได้ มาเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู tick หนึ่ง tick หนึ่งเท่าไหร่ โอ้ tick หนึ่ง1,000โอเค <laughs> คุ้มไหมเนี่ยกับตัวใหญ่เนี่ย คุ้มไหมคุ้มไหมท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหม คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหม คุ้มไหมเอ่ย <laughs> คุ้มไหมถึงจะ drop loot bag ที่เป็น diamond ก็เถอะนะ อันเนี้ยท่านผู้ชมได้ประมาณ ไม่เกิน100ล้านนะเนี่ย ไม่เกิน100ล้านเนี่ย ถ้าขุดตีทีนึงก็ถ้าคูณ10อ่ะ ถ้ากล่องเนี้ยคูณ10ก็จะว่าได้ประมาณ40ล้าน30ล้าน40ล้าน15ล้านประมาณนี้ แต่ถ้ามันไม่คูณเลยผมว่าน่าจะประมาณ1ล้านแน่เลย แต่ ไม่คุ้มอ่ะ อัปเดตอะไรเนี่ย แล้วก็ปิดการใช้งานเรื่องอย่างนะ คือ nerf ทุกอย่าง nerf อันนี้ด้วย nerf เนี่ย ไอ nerf ไอ Mini Comet ด้วยให้ได้เพชรน้อยลงแต่ผมพาไปดู Fairy Land อ่ะ Little Fairy เอา map ไม่โหลดอีก โอ้ย นี่นี่นี่ คือมัน nerf ด้วย มัน nerf การได้เพชร ผมตีคนเดียวปกติผมจะได้ หลักล้าน100ล้าน หลัก10ล้านประมาณนี้ เพราะว่าหลัก10ล้านนะ เขา nerf อะที่ผมจะได้100ล้านนะ100ล้านกว่าๆประมาณนี้ แล้วไหลรอบนี้โอ้ โอ้แหลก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  เนี่ยมัน nerf ท่านผู้ชมมัน nerf มัน nerf ขยัน nerf จังเลย nerf nerf ทุกอย่างเลยมันจะ nerf ทุกอย่างให้ได้เลย เกมนี้ nerf ทุกอย่างครับมัน nerf ทุกอย่างเลยมันทำให้ผมเล่นยากขึ้นแบบสุดๆไม่รู้เขาจะปรับเพื่ออะไรเหมือนกันแล้วก็แบงค์นะครับแบงค์เอาออกไปแล้วนะครับระบบดอกเบี้ยนะครับ เอาออกไปแล้วนะ ไม่มีแล้วไม่มีให้เห็นแล้วนะครับไม่มีให้เห็นแล้วมีแค่นี้ ไม่มีแล้วไม่มีจริงๆไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วไม่มีแล้วระบบ แบงค์เอาออกไปแล้วนะครับระบบรับเงินจากแบงค์ daycare ปกติเดี๋ยวผมไป โซน hardcore แล้วกันนะผมจะไปโซน hardcore ผมจะไปดูว่า daycare ผมวันนี้เสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่าผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว คือผมลืมบอกไปท่านผู้ชมก็คือจะมีแพ็คใหม่นะครับแพ็คใหม่มาแพ็ค exclusive ใหม่ ผมพาดูแป๊บนึงผมจะไม่ skip นะเดี๋ยว map ไม่โหลด map ไม่โหลดเดี๋ยว map ไม่โหลดผมจะไม่ skip ผมจะไม่ skip เพราะว่า map จะไม่โหลด ใช่มันก็ไม่โหลดจริงๆ จริง map ไม่โหลดอะอะไรวะ ผมฟาร์มอยู่โซนดูโดนะคะที่เป็น hardcore ฟาร์มทั้งวันเลยนะครับ <laughs> ฟาร์มยากอยู่นะ อีกแป๊บเดียวผมก็จะได้แล้ว200 ล้านไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่ที่รู้ตอนนี้ เกลียด map ไม่โหลดสุดๆตอนเนี้ย ไปโซนธรรมดาแป๊บนึง ไม่มีเสียง map ก็ไม่โหลดฮะโอ้ย map ไม่โหลด โห เกลียดสุดๆตอน map ไม่โหลดที่ผมเกลียดมากเลยเนี่ย T-pose ยืนตรงครับยืนตรงเลยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงเพิ่งมาครับเสียงเพิ่งมา เสียงเพิ่งมา ตอนนี้เสียงเพิ่งมานะ map ไม่โหลดฮะ เสียงเพิ่งมาแต่ map ไม่โหลด
อืม
ตอนนี้เสียงเพิ่งมา map ไม่โหลดตอนนี้ครับท่านผู้ชม
อือฮึ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไอ้ mastery ให้มันถึง25ตอนนี้ 23แล้ว
ก็ จะมีแพ็ค Exclusive ใหม่นะครับก็มีชื่อว่าแพ็ค Crystal Egg นะครับ Exclusive Crystal Egg ก็จะมี Tyrannic ตัวหนึ่งชื่อว่า Tyrannic Mystic Corgi นะ ผมว่าเท่นะตัวนี้แล้วก็มีตัวใหญ่มา2ตัวนะครับ Huge Redstone Cat กับ Huge อะไรวะอ่านไม่ออก Amethyst ปะ Amethyst Dragon แต่ผมว่าเท่อะเท่หมดทุกตัวเลยเนี่ยตัวเล็กก็เท่ผมอยากได้อะ แต่ไม่มี Robux ครับผมไม่มี Robux ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อัปเดต ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อัปเดตนี้เปลืองตัวใหญ่ด้วยหายตัวใหญ่หายไปหนึ่งตัวเลย แมม ก็ทำใจฮะใครที่เสียตัวใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็ต้องทำใจแล้วก็ ประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตหน้านะ ว่าจะมีตัว ว่าจะเป็นอัปเดตอะไรนะผมว่าอีสเตอร์นี้ไม่น่าอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปเปิดกันผมก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับเผื่อได้ตัวใหญ่ไงเออ เผื่อได้ตัวใหญ่ ตอนนี้ผมไปซื้อมานะไอ Huge Easter Bunny เนี่ย ในราคา27 billion ถือว่าไม่ถูกนะแพงนะ โอเคก็สกิดีอย่าใช่ดีเลยอย่าลืม sub แล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายสวัสดีนะ